สวัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลในเช้าวันเสาร์ที่ 30 เมษายนนะครับก็พระธรรมที่มาถึงพวกเราใน2โครินธ์บทที่3ข้อ1ถึงข้อที่18ในพระธรรมบทที่3นี้นะครับก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยเปาโลก็พูดบอกว่าในบทที่2นะครับพระคริสต์ได้นำชัยชนะในขบวน นะครับ แห่นะครับฉลองชัยให้กับพวกเราพระคริสต์เนี่ยประทานกลิ่นหอมให้กับพวกเรา วันนี้พระคริสต์เนี่ย เปาโลพูดถึงว่าพระองค์เนี่ย ให้เราเป็นเหมือนตัวหนังสือของพระองค์และเป็นพันธกรของพระองค์ เปาโลได้พูดถึงในที่นี้พูดถึง ผ้าคลุมหน้า นะเพิ่นหัวข้อวันนี้ผมเองจะพูด มี3หัวเรื่อง ในตอนนี้ในบทที่3นี้ หัวเรื่องที่ผมตั้งไว้นั่นก็คือหนังสือ พันธกรและผ้าคลุมหน้า ให้เรามาดูอันแรกก่อนนะครับหนังสือของพระคริสต์ นะครับบทที่ข้อ2ถึงข้อที่3หนังสือนี้จุดประสงค์เขียนขึ้นมาเพื่อให้อ่านใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูทีละอ่านนะ 1.1 นะครับ เขียนโดยอัครทูตนะครับ หนังสือหมายถึงสิ่งที่ พระคัมภีร์ ก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่เขียนขึ้นในชีวิตของพวกเราที่เชื่อ นะ หรือถูกปลูกฝังในชีวิตของเราที่เชื่อเรา ถูกปลูกฝังและถูกเขียนขึ้น สำหรับพี่น้องโครินธ์นะครับคริสเตียนเขียนโดยอัครทูต หมายความว่าอย่างไร นะ เพราะว่าเปาโลใช้คำว่าท่านเองเป็นหนังสือของเราที่จารึก เปาโลเป็นผู้ที่จารึกเขียนพระวจนะหรือใส่พระวจนะปลูกฝังพระวจนะในใจของ พี่น้องโครินธ์ การที่เปาโลเป็นอัครทูต นะครับเป็นผู้ปลูกฝังคนปลูกฝังนี่เป็นคนที่สำคัญ ในชีวิตของพวกเราใครครับที่เป็นคนที่เขียนหนังสือของพระคริสต์ หรือปลูกฝังพระวจนะของพระเจ้า ในชีวิตของพวกเรา คนที่ปลูกฝังนั้น ต้องปลูกฝัง สิ่งที่ถูกต้องคำสอนที่ถูกต้อง พระวจนะที่ถูกต้อง ความเชื่อที่ถูกต้องนะครับ ประการที่ 1.2 ครับ หนังสือนี้เนี่ยเขียนด้วยพระวิญญาณไม่ใช่น้ำหมึก น้ำหมึกนั้นลบได้แต่พระวิญญาณอยู่ใน ชีวิตของเราถูกเขียนใส่ไว้ในชีวิตของเราพระองค์อยู่กับเราตลอดไป พระเยซูพูดบอกว่า พระองค์จะประทานพระผู้ช่วยผู้หนึ่ง ผู้ช่วยนี้นั้นจะอยู่กับพวกเราตลอดไป มัน หนังสือของพระคริสต์นั้น จะดำรงอยู่ในตัวของเรา นะตลอดไปที่ลบออกไม่ได้ 1.3 ครับเขียนบนแผ่นดวงใจไม่ได้ศิลาไม่ใช่ศิลา เป็นภาพเปรียบเทียบถึงพันธสัญญาใหม่ กับพันธสัญญาเดิมแท้ที่จริงเปาโลกำลังพูดถึง พันธสัญญาเดิมเขียนบนศิลาคือบัญญัติ10ประการที่พระเจ้าให้ นะที่ไม่ คงทน และสามารถแตกหักได้ โมเสสได้โยนทิ้ง และศิลานั้นก็แตกแต่ พันธสัญญาใหม่นั้นเขียนไว้ ไม่ใช่ที่ศิลาแต่เขียนไว้ที่ดวงใจ นะมีความหมายหมายถึงอะไรเป็นการเขียนที่คงทนถาวร และเป็นการเขียนที่อยู่ในตัวเรา เราไม่ต้องพก ไม่ต้องแหะแบกไม่ต้องห้อย ไม่ต้องหาม เหมือนอย่างบัญญัติ10ประการที่อยู่บนศิลาที่จะต้องมีคนหาม นะแต่อยู่ในใจ ของพวกเราและคงทนถาวร ลบไม่ออก 1.4 ครับเขียนเพื่อทุกคนจะได้รู้และอ่านเวลาเราเขียนหนังสือทุกเล่มจุดประสงค์ที่เขียนขึ้นมา มีหัวข้อ ใช่ไหมครับแล้วมี จุดประสงค์เพื่อให้คนอ่านได้รู้ได้เรียนรู้ เช่นเดียวกันครับ ชีวิตของเรานั้น พระเจ้า เขียนหนังสือของพระคริสต์ในตัวของพวกเรา นะหนังสือเรื่องนี้ที่เขียนคือเรื่องพระเยซู แล้วเขียนเพื่อให้คนอื่นได้อ่านได้รู้จัก กับพระเยซูคริสต์ ชีวิตของเราเป็นคำพยาน ที่คนอื่นจะอ่าน เพื่อจะได้รู้จัก กับพระเยซูความรอดพ้นบาป ชีวิตของเราดำเนินชีวิตที่ เป็นตัวหนังสือที่ แสดงถึงชีวิตของพระคริสต์ ที่ถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ หรือเปล่าครับ อันนั้นเป็นข้อคิดที่ให้กับพวกเราประการที่2เปาโลพูดถึงพันธกร อยู่ในข้อที่6ผู้ทรงโปรดประทานให้เรามีความที่จะสามารถเป็นพันธกร แท้ที่จริง เราไม่มีคุณสมบัติ พร้อมเหมาะสม นะครับที่จะเป็น ผู้รับใช้ที่นำ พันธกิจ แห่งพันธสัญญาใหม่นี้ ออกไปที่จะประกาศ แต่พระเจ้าทรงโปรดคือพระกรุณาต่อเรา ถือว่าเราเหมาะสม ยอมรับเรา อันนั้นเป็นท่าทีที่เราควรจะมีท่าทีที่เราควรจะไหมครับ ควรจะตระหนักอยู่นะครับว่าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้ารับใช้พระองค์ในคริสตจักร เราไม่ได้เป็นคนเหมาะสมที่จะรับใช้กษัตริย์จอมกษัตริย์แต่พระเจ้ายอมรับเราให้เกียรติเรา ใน 2.1 ครับแท้ที่จริง เปาโลกำลังพูดถึงพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาใหม่ ครับ เปาโลได้บรรยายข้อความมาก นะครับคือมาโดยพระวิญญาณ พันธสัญญาใหม่ให้ชีวิตและความชอบธรรม พันธสัญญาใหม่มีรัศมีมากกว่า พันธสัญญาใหม่มีรัศมียิ่งใหญ่กว่า พันธสัญญาใหม่ มีรัศมียั่งยืนกว่าคือไม่ ใช่ไหมครับไม่เสื่อมสลาย นะครับอันนั้นเป็นภาพที่บรรยายถึง พันธสัญญาใหม่ ความรอดที่มีอยู่ในโดยความเชื่อในพระเยซู นะซึ่ง เราพระวิญญาณ จะทรงประทานชีวิตใหม่ให้กับเราแต่สำหรับพันธสัญญาเดิมครับ 2.2 ก็คือกฎบัญญัติ ที่โดยการพึ่งความประพฤติของตนเอง พันธสัญญาใหม่ เป็นพระคุณที่อาศัยความเชื่อ แต่พันธสัญญาเดิม เป็นกฎบัญญัติที่ อาศัย กำลัง การประพฤติของเราเอง ผลที่ได้รับนั้นก็คือต้องถูกปรับโทษตายเพราะเราไม่สามารถหรือไม่มีมนุษย์คนใดสามารถประพฤติตามบัญญัติ แล้วพันธสัญญาเดิม รัศมีนะครับชั่วคราว คือ จางหายไปนั้นเป็นภาพที่เปาโลใช้ยกภาพตอนที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขา ซีนาย40วันเพื่อไปอยู่กับพระเจ้าและรับ ศิลา2แผ่นที่บันทึกธรรมบัญญัติที่พระเจ้าให้กลับมาเมื่อบัญญัติเมื่อเปาโลอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์หน้าของโมเสสนะครับ เปลี่ยนไปมีรัศมี แล้วโมเสสนี้ก็สังเกตเห็นว่ารัศมีบนใบหน้า มันกำลังจางจืด ใช่ไหมครับหายไปเรื่อยๆเขาจึงเอาผ้าคลุมหน้าไว้เพื่อไม่ให้ชนชาติอิสราเอล นั้นได้รู้ความจริงอันนี้นั่นเป็นภาพเปรียบเทียบที่เปาโลใช้มาเห็นว่าพันธสัญญาเดิมนี้เนี่ยมีรัศมีสง่าราศีน้อยกว่า แล้วชั่วคราว เมื่อเปรียบเทียบกับพันธสัญญาใหม่ที่มากกว่า ยิ่งใหญ่กว่ายั่งยืนกว่าและให้ชีวิต และ โดยพระวิญมาจากพระวิญญาณไม่ใช่มาจากมนุษย์นะครับ ประการที่3ครับผ้าคลุมหน้า หมายความว่าอย่างไรครับผ้าคลุมหน้านี้นั้นเป็นภาพเปรียบเทียบ นะครับถึง พันธสัญญา เดิมนี้เนี่ยทุกครั้ง เราสังเกตเห็นไหมครับ มนุษย์ถ้าพึ่งนะครับ ธรรมบัญญัติพันธสัญญาเดิม ก็เปรียบเสมือน นะครับเขาเอง มีผ้าคลุมหน้าอยู่ คือคลุมหน้าเขาไม่สามารถที่จะเห็น เข้าใจหรือได้พบกับความรอดโดยผ่านทาง พันธสัญญา เดิมคือบัญญัติ แต่ว่าพระเจ้านี้นะครับได้ประทานพันธสัญญาใหม่แล้วคือ โดยพระคริสต์ผ่านทางพระคริสต์ โดยทางความเชื่อ และเมื่อเราเชื่อพึ่งพระคุณ ของพระเจ้านะครับผ้าคลุมหน้านั้นพระเจ้าก็ทรงเปิด หรือพระคริสต์จะเปิดผ้าคลุมหน้าที่ปิดบังเรา ไม่ให้เราสามารถเห็นพบกับความรอดได้ ด้วยการพึ่งปฏิบัติตามบัญญัติด้วยตนเอง ผลที่ได้มาความลับนะครับ ผลลัพธ์คือเรามีเสรีภาพ เมื่อผ้าคลุมหน้าเปิดออกเรามีพระสิริของพระเจ้า เมื่อผ้าคลุมหน้าเปิดออกเรามีการเปลี่ยนแปลงเหมือนอะไรครับ เหมือนพระฉายของพระเจ้า นะศักดิ์ศรีที่เป็นลำดับขึ้นไปค่อยๆ พัฒนาเติบโตขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ เปาโลได้พูดถึง นะครับเมื่อเราได้มา พึ่งพันธสัญญาใหม่แล้ว เราผ้าคลุมหน้านั้นได้ถูกเปิดออก และเมื่อเราผ้าคลุมหน้าเปิดออกแล้วนะครับ เราก็มีเสรีภาพในพระวิญญาณมีส่วนในพระสิริของพระเจ้าและชีวิตที่เปลี่ยนแปลง อันนั้นคือ ผ้าคลุมหน้าแห่งพันธสัญญาใหม่ ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำและพระคำและพระวจนะของพระองค์